ยืนยันนะครับว่าได้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการขอเป็นผู้จัดการมรดกทั้งหมดของนายจักรกฤษนะครับซึ่งนายมานพ พณิชย์ผาติกรรมบิดาของนายจักรกฤษ พณิชย์ผาติกรรมยืนยันนะครับว่าได้ดำเนินการในเรื่องนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับได้มีการตั้งทนายความเป็นตัวแทนทำหน้าที่ดำเนินการโดยยืนยันต้องการดูแลทรัพย์สินแทนหลานไว้ก่อนเพราะว่านายจักรกฤษไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแพทย์หญิงนิธิวดีผู้เจริญยศและที่สำคัญบุตรชายเสียชีวิตเพราะว่าถูกฆาตกรรมจึงไม่ต้องการให้แพทย์หญิงนิธิวดีซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีดูแลทรัพย์สินโดยก่อนหน้านี้ได้ติดต่อไปหาแพทย์หญิงนิธิวดีและได้รับการยืนยันว่าบุตรชายมีทรัพย์สินที่มีชื่อเป็นผู้ครอบครองคือเงินสด สอง ล้านบาทบ้านพักภายในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จำนวน สอง หลังและรถยนต์อีก สอง คันแต่ส่วนตัวเชื่อว่ายังมีทรัพย์สินอย่างอื่นอย่างเช่นทรัพย์สินในตู้เซฟที่บุตรชายฝากไว้กับธนาคารแต่ภายหลังแพทย์หญิงนิธิวดีได้มาเบิกออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต้องการ ปกป้องทรัพย์สิน นะของลูกลูก เราไม่อยากได้ของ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 คนคนอื่นเขา ส่วนของลูกเราได้ปกป้องไว้แต่ว่าทายาทคือต้องได้รับ ทั้งหมดต้องผ่ามาเป็นสี่ส่วน คือลูกเขาสอง ผมกับ กับแฟนผม
ขณะที่แพทย์หญิงนิธิวดีเปิดใจกับทีมข่าว NBT News Focus ยืนยันว่าได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วและยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเอาทรัพย์สินของนายจักรกฤษอย่างที่ถูกตั้งข้อสังเกตส่วนที่โพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องทรัพย์สินของลูก ก็เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์เท่านั้นส่วนจะต่อสู้ในเรื่องนี้หรือไม่นะครับทางคดีจะต้องปรึกษากับทนายความอีกครั้งหนึ่งครับ ตำรวจ